เรียนท่านคณะกรรมการในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาววารีรักษ์เครือรัตน์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ระดับการศึกษาสูงสุดคือระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ปัจจุบันค่ะทำหน้าที่ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับบริบทของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกค่ะ ตั้งอยู่แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โดยมีนักเรียนทั้งหมด 566 คนค่ะ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 38 คนค่ะ ในส่วนของสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ค่ะ การที่ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มานั้น ข้าพเจ้าได้พบปัญหาที่สำคัญก็คือเรื่องของการอ่านสะกดคำ โดยนักเรียนชั้นป.1 จะอ่านออกเสียงคำไม่คล่องและสะกดคำยังไม่ถูกต้อง เนื่องจากนักเรียนบางคนยังจดจำรูปและเสียงสระในภาษาไทยได้ไม่แม่นนะคะ อีกหนึ่งปัญหาที่ข้าพเจ้าพบนะคะ ก็คือนักเรียนชั้นป.1 บางคนยังขาดความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทยด้วยนะคะ เนื่องด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กำลังเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเรียนรู้ และการอ่านสะกดคำในภาษาไทย ก็เป็นทักษะสำคัญค่ะ เป็นทักษะพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ของรายวิชาอื่นๆด้วย จากสภาพปัญหาที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมานะคะ ข้าพเจ้าจึงมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาการอ่านสะกดคำวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นี้นะคะ ข้าพเจ้าได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning เข้ามาช่วยสอน เพราะข้าพเจ้าต้องการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ต้องการให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขและอยู่ในบรรยากาศสนุกสนานค่ะ ข้าพเจ้าจึงมีการใช้เพลง ใช้เกมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ธรรมชาติของนักเรียนชั้นป.1 ค่ะ เขาจะชอบความ Active นะคะ ชอบการแข่งขัน ข้าพเจ้าจึงได้จัดให้มี การทำกิจกรรมกลุ่มด้วย บวกกับมีสื่อการสอนที่เป็นภาพ เป็นคำ เป็น flashcard จากเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาเร้าความสนใจให้ผู้เรียนด้วยค่ะ ซึ่งกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้านั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่ 1 คือขั้นกระตุ้นคิดอยากให้รู้นะคะ ขั้นนี้นักเรียนและครูจะเตรียมความพร้อมด้วยกันนะคะ ด้วยการร้องเพลงบอกรักนะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็จะให้นักเรียนทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ โดยการบอกรักเพื่อนบอกรักครูนะคะ การร้องเพลงเพื่อเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนก็จะทำให้นักเรียน กระตือรือร้นค่ะ เกิดการ active learning และสนใจที่จะเรียนรู้ในกระบวนการต่อๆไปด้วยนะคะ หลังจากที่มีการนำเข้าสู่บทเรียนโดยการร้องเพลงนะคะ คุณครูก็จะกระตุ้นให้นักเรียนคิดโดยการเปิด flashcard นะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่ประสมด้วยสระเอีย ซึ่งเป็นสระที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดู flashcard ได้ดูคำศัพท์แล้วนะคะ ครูก็จะมีการใช้คำถามเพื่อทบทวนความรู้เดิมนะคะ ว่าสระเอียเป็นสระเสียงอะไรนะคะ นักเรียนก็จะจำได้ว่าสระเอียเป็นสระเสียงยาว วาง A ไว้ข้างหน้า มีสระอีไว้บนพยัญชนะ และมียอยักษ์ตามหลังนะคะ นักเรียนก็จะตอบได้ทุกคนเลยนะคะ ส่วนขั้นที่2ค่ะ เป็นขั้นแสวงหาความรู้และฝึกปฏิบัติค่ะ ขั้นนี้นะคะ ครูจะเชื่อมโยงความรู้ใหม่ให้กับนักเรียน ก็คือครูจะให้นักเรียนดูภาพจาก flashcard ค่ะ ที่คุณครูเตรียมมานะคะ และร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับภาพนะคะ โดยจะใช้คำถาม นักเรียนคิดว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยมีความหมายตรงกับคำใด และนักเรียนก็จะตอบถูกด้วยค่ะว่าคำทุกคำที่นักเรียนสังเกตเห็นเนี่ยเป็นคำที่ประสมด้วยสระอัวทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้แล้วว่า ทุกคำที่นักเรียนอ่านเนี่ยเป็นคำที่ประสมด้วยสระอัวนะคะ เราก็จะมาร่วมสนทนากันว่าลักษณะของสระอัวเป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาเขียนกับพยัญชนะควรเขียนแบบไหนนะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการให้ความรู้นักเรียนนะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติการประสมคำไปพร้อมกันค่ะ ส่วนขั้นที่3ก็คือขั้นลงมือปฏิบัติจริงและสะท้อนความคิดนะคะ ขั้นนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ สระอัวแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ โดยแต่ละกลุ่มนะคะ จะได้รับวงล้อคำศัพท์ และบัตรคำศัพท์ ซึ่งบัตรคำศัพท์เนี่ยก็จะมีสระมากมาย เป็นคำที่ประสมด้วยสระหลายสระมากเลยค่ะ แต่ละกลุ่มจะมีเวลา 4 นาทีในการช่วยกันจับคู่คำนะคะ ให้ตรงกับภาพ กลุ่มไหน นะคะเสร็จก่อนนะคะก็จะให้ชูวงล้อขึ้นนะคะต่อไปขั้นที่4คือขั้นสื่อสารการปฏิบัตินะคะขั้นนี้เมื่อเล่นเกมเสร็จแล้วใช่ไหมคะเป็นขั้นการสื่อสารการปฏิบัติก็คือนักเรียนจะต้องนำวงล้อที่แข่งขันเสร็จแล้วออกมาอ่านหน้าชั้นออกมาอ่านเสร็จแล้วเพื่อนสมาชิกกลุ่มอื่นร่วมกับครูก็จะตรวจสอบความถูกต้องของคำศัพท์ในวงล้อแล้วก็จะให้คะแนนแต่ละกลุ่มครูก็จะเขียนคะแนนไว้บนกระดานนะคะเพื่อเป็นการเก็บคะแนนเพื่อเป็นการเสริมแรงให้กับนักเรียนค่ะ และขั้นที่5นะคะเป็นขั้นปรับประยุกต์ใช้ความรู้และเผยแพร่หลังจากที่เล่นเกมวงล้อเสร็จแล้วทุกคนจะต้องร่วมกันอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระอัวจากวงล้อพร้อมกันอีกครั้งนะคะเพราะนักเรียนชั้นป.1 จะต้อง มีการฝึกย้ำซ้ำทวนนะคะอยู่เสมอนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้จำได้ค่ะจากนั้นครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานจับคู่คำที่ประสมด้วยสระอัวให้ตรงกับภาพด้วยตนเองทุกคนได้คนละ1ใบแล้วก็ให้ลงมือทำด้วยตนเองเลยค่ะ หลังจากทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนและคุณครูก็จะมาสรุปคะแนนในการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันค่ะโดยครูเนี่ยมีการให้คะแนนโดยการเสริมแรงตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงท้ายชั่วโมงนะคะอยู่เรื่อยๆนะคะคุณครูจะมีการแจ้งนักเรียนว่า กลุ่มไหนที่ได้คะแนนมากที่สุดจะได้รับรางวัลในช่วงพักกลางวันนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ ค่ะทีนี้พอนักเรียนสรุปกิจกรรมเรียบร้อยและสรุปคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนและครูก็จะมาสรุปความรู้เรื่องสระอัวด้วยกันนะคะโดยครูก็จะใช้คำถามสระอัวเป็นสระเสียงอะไรนักเรียนทุกคนก็จะตอบได้แม่นเลยค่ะว่าสระอัวเป็นสระเสียงยาวการเขียนสระอัวผสมด้วยสระการเขียนคำที่ผสมด้วยสระอัวควรจะเติมพยัญชนะตรงไหนไม้หันอากาศตรงไหนวอแหวนตรงไหนนะคะนักเรียนทุกกลุ่มก็จะสามารถตอบได้นะคะนั่นหมายความว่าการเรียนตามขั้นตอน กระบวนการทั้ง5ขั้นตอนนั้นนักเรียน ได้เข้าใจ นะคะอย่างถูกต้องแล้วค่ะทีนี้นะคะผลจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ข้าพเจ้าก็พบว่าผู้เรียนมีความสุขที่จะเรียนรู้มากค่ะและผู้เรียนก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนักเรียนมีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมในการเรียนการสอนดีมากทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะในการอ่านสะกดคำที่พัฒนามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนนะคะการจัดกิจกรรมที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาทั้งที่มาและแรงบันดาลใจนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ได้นำเสนอท่านคณะกรรมการให้รับทราบค่ะขอบคุณค่ะ